พี่ลงรู้จักดูอาคาถาของอิสลามของแขกไหมรู้จักไหม
ก็คือว่า ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
ครับ
ได้นิดหน่อยเดี๋ยวเขาท่องเพื่ออะไร
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมตอนเขาโบสถ์
ตอนเข้าสุเหร่า
ครับใช่
ผมเห็นหลายๆคนเขาก็ใช้กันนะ
ครับผมใช่
เพื่ออะไรมันป้องกันอะไรเป็นการบอกถึงอะไร
ก็คือว่าการที่เราเข้าหา เอกองค์อัลลอฮ์
แล้วเวลาอะไรนะเรากินข้าวเราไปไหนนี่จะปลอดภัย
แล้วก็พูดว่าปลอดภัย
ปลอดภัยทุกเส้นทางเลยเหรอ
ใช่
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมที่เรียกว่าดูอา
นี่ ใช่
โอ้โห
นี่แหละเป็นที่พูดว่าอยู่ในร่างกายเรา ที่มีไซตอนอยู่ในที่ น่ากลัวมากอยู่ใน
ชัยฏอนคือวิญญาณ
หลายๆคน ที่เขาเรียกว่าเป็น ความที่แบบว่าเป็นอันธพาลอ่ะ นั่นแหละ
คือวิญญาณไม่ดี
วิญญาณไม่ดี
ใช่
คืออยู่ในร่างกายเรา
ใช่
เราต้องปราบตัวนี้ให้ได้
อืม
คือจิต
อืม
นี่แหละทุกคนที่อยู่ในร่างกายนะใช้จิต
อืม
ปราบได้
ให้ท่องกี่ครั้งดูอาเนี่ยบิสมิลลาห์เนี่ย
ก็พูดว่าเราจะทำอะไรขอให้ท่องอย่างเดียวพอจะหลับจะนอนก็ขอให้ท่อง
เหรอ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮ
ผีไม่คีวรเลยใช่ไหม
ม อามีนไม่มีอะไรที่มาแตะต้อง
ต้องลงท้ายด้วยอะไรนะ
อามีนครับ
บิสมิลลาฮิมรอมาน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอามีน
อามีน ต้องจบด้วยอามีนทุกครั้ง
ใช่ ครับผม เป็นการต้อน รับ เอกองค์อัลลอฮ์ เอกองค์อัลลอฮ์เราต้องนับถือ ท่านก็ท่านคือพระอินทร์นั่นแหละ
แต่คาถานี้ดีมากใช่ไหม
ครับผมไม่ได้ห่วงเอาอย่างนี้นะวันนั้นคือเป็นวันที่พูดว่า
ดูอาตัวเนี้ย
ของเนี่ยของ ทางประเทศนอกอ่ะ
เอาซาอุ
เขา
ตะวันออกกลาง
ของฝรั่งอ่ะ
ฝรั่ง
เขามาถาม
อืม
ว่า พระเจ้าเนี่ย มีหนึ่งเดียวไหม
อืม
บอกมีหนึ่งเดียวครับ
อ่า
เขาถามอ้าวแล้ว พระเจ้าองค์ไหนที่มีหนึ่งเดียว
อ่า
ฟังให้ดีนะครับ
ครับผม
อัลลอฮ์ก็หนึ่ง
อืม
องค์ก็หนึ่ง
อืม
อาก็หนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วพูดว่าอินก็หนึ่ง
อ่า
ฮะ เนี่ยพูดว่าสามอย่างนี้ก็ เอกองค์อัลลอฮ์
โอ
นะครับ
้
แต่อินนี่คือพระอินทร์ครับ
โอ้
นี่จบตรงนี้ครับ เนี่ยจบตรงนี้
พระอินทร์ผู้เป็นใหญ่แห่งสวงสวรรค์นะ
ใช่ทุกอย่างทุกทั่วโลก
ทั่วจักรวาลเลยนะ
จักรวาลเลย
โอ้โหพี่ลงเชื่อแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้พระอินทร์ เอาก็พระอินทร์จริงๆเราเกิดมาจากพระอินทร์
โอ้
ทุกคนเกิดมาจากพระอินทร์ทั้งนั้นเนี่ย
โอเค
จะให้ดีก็ได้จะให้ชั่วก็ได้จะให้ร้ายอะไรทุกอย่าง
ท่านกำหนดชีวิตมนุษย์ใช่ไหม่
ใช ท่านกำหนดชีวิต มนุษย์
โอเค
ที่เราเขาให้เราเกิดมาต่อสู้อย่างเดียว
อืมอืม
เราก็จะจบอยู่แล้ว